โดยเฉพาะในช่วงฝนตกในช่วงจัดงานรัฐพิธีราชพิธี นะครับเพราะมันต้องเข้าระบบในอำเภอไม่สามารถที่จะไปตกลงราคาจ้างได้จังหวะพอดีก็เลยเสนอโครงการเข้าไป นะครับก็อันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปคนทั้งอำเภอ ทั้งในเขตเทศบาลทั้งนอกเขตเทศบาลด้วย นะครับต้องดูแลมีเสียงสะท้อนเข้ามาเราจะแก้ไขยังไงเราก็ต้อง
วันนี้ผมขออนุญาตนำเสนอว่าพวกเราทั้งหมดมาเนี่ย ขอแสดงความคิดเห็นว่าไม่เห็นด้วยกับการเทลานคอนกรีตอันนี้
ก็ขอบคุณความคิดเห็นของท่าน ก็
ทัศนวิสัยครับ การมองเห็น ตอนนี้เรามีศาลเจ้าพ่อตะลุงครับ
ถ้าเราอยากได้ เราต้องลงมือทำร่วมกัน สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย เราต้องยอมรับว่า
ในมุมกลับกันเนี่ยเขามองว่าท่านเนี่ยช่อฉนตั้งแต่เริ่มคิด
ถ้า
ก็สำหรับวันนี้ถ้าไม่มีอะไรผมก็คงยุติเพียงแค่นี้ก่อนขอบคุณทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ
สามเที่ยวแล้วนะเนี่ยผมมาเนี่ย สามเที่ยวแล้วนะ ยังยืนกระต่ายขาเดียวอ่ะที่จะต้องสร้างต่อไป ทั้งที่สนามนี้เป็นสนามที่
แล้วเราเข้าไปคุยเขาได้ไหมเนี่ย
ของชุมชน ผมคุย3 รอบแล้ว ยังยืนยันอย่างเดิม
ขออนุญาตขอตั้งคนงานคนกลางนะคะสัก3ท่านขอเสนอรายชื่อ
ค่อยๆคิดไปเพราะอย่าไปคิดไปตอนนี้เดี๋ยวที่เราเล่าไปตรงนู้นเยอะกว่าตรงนี้เยอะกว่านะไปคิดให้มันหลากหลายแล้วมาคุยกันดีกว่าผมว่า
ท่านจะใช้ตัดสิน
ก็ขอบคุณความคิดเห็นของท่าน ก็
หมด ไม่ใช่เฉพาะวันใดวันหนึ่ง ดังนั้นที่พวกผมมาในวันนี้ ก็ยังขอคัดค้านอยู่เหมือนเดิมอย่าลืมนะครับว่าสนามแห่งนี้ บุตรหลานลูกหลานของเรา สามเที่ยวแล้วนะเนี่ยผมมาเนี่ย สามเที่ยวแล้วนะ